กุ้ง ว้าว สวัสดีครับ พบกันเหมือนเดิมนะครับผม กับช่องกินอร่อยสไตล์ชาวเล กินกันแบบชาวทะเลนะฮะ ง่ายๆ สบายๆ วันนี้ยำทะเล ยำหมูยอ ครับ ยำหมูยอนะฮะ ใส่ทะเลมีกุ้งมีหมึกนะครับ นี่ฮะ ใส่น้ำปลาร้านัวๆ ครับผม <coughs> ก็พบกันเหมือนเดิม กินกันเหมือนเดิมนะฮะ กินสไตล์ชาวเลง่ายๆ สบายๆ นะครับ มาฮะ ทานกัน ผักชีฝรั่งฮะ ผักชีไทย แล้วก็แตงกวา ผมเอารากมันด้วย ผมชอบกินรากมัน เคี้ยวมัน วะ นัวๆ เลย กุ้งออกข้างครับ กุ้งทะเล แต่น้ำปลาร้าเยอะหน่อย นะ มาทานด้วยกัน เผ็ดๆ จัดๆ ขาดไม่ได้นะฮะ ผักประจำตัว ผักชีฝรั่ง กินง่ายๆ ทำกินง่ายๆ สไตล์ชาวเลครับผม กุ้ง ใส่น้ำปลาร้า นะฮะ ทานด้วยกัน คำใหญ่ๆ นัวๆ เผ็ดๆ จัดๆ กินกันง่ายๆ สบายๆ ครับผม เป็นกุ้งหัวคักนะฮะ กุ้งหัวคัก กุ้งทะเล เอามายำง่ายๆ หมึก เผ็ดครับ เผ็ดแต่อร่อย กุ้งโลครึ่ง หมึกโลนึงครับผม นัวๆ กุ้งล้วนๆ กินกันแบบนี้ครับ สไตล์ชาวเล กินง่ายๆ สบายๆ หมึกกุ้ง ขอบคุณทุกท่านนะฮะ ที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับผมนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆ ไปให้ท่านชม ขอบคุณนะครับ สำหรับกำลังใจที่คอมเมนต์มา อันไหนดีไม่ดีผมจะนำไปปรับปรุงนะครับ ขอบคุณมากๆ เลย เผ็ดครับ เป็นเมนูง่ายๆครับ สบายๆ สไตล์ชาวเลก็คือ อะไรหาง่าย วัตถุดิบอะไรหาง่าย แถบๆบ้านผมติดทะเลก็แบบนี้ฮะ หมึกมั่งกุ้งมั่งหมึกมั่ง แล้วแต่จะออกมาเป็นเมนูไหน ไม่ต้องพิธีรีตองอะไรมากมาย เผ็ด เผ็ดแต่อร่อยครับผม ของพวกนี้มันเป็นวัตถุดิบกึ่งที่ผมได้มานะฮะ หมึกกุ้ง แล้วก็เอามาแปรรูปให้ท่านทาน เพราะว่ามันเป็นเมนูที่ทำง่าย หาง่าย สไตล์บ้านๆ สไตล์ชาวทะเลอย่างผมฮะ ก็ทำง่ายๆ กิน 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 ก็คือกินแบบเรียบง่าย กินแบบสบายๆ โอเค ไม่หมดครับ เยอะ สำหรับช่องกินอร่อยสไตล์ชาวเลนะฮะเป็นช่องใหม่ อยากจะฝากพ่อแม่พี่น้อง ฮะให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะฮะ การที่ว่าผมมาทำคลิป ก็คือ อยากให้ท่านผู้ชมได้ชมอะไรที่มันดีๆ กินอะไรที่มันแปลกๆนะฮะหรือไม่แปลกยังไงก็อยากให้ท่านชมว่าวิถีชาวทะเล เขากินกันแบบนี้อยู่กันแบบนี้ง่ายๆสบายๆนะ ช่วงนี้ผมอาจจะถ่ายแบบนี้ แต่เดี๋ยวผมจะมีดีกว่านี้นะฮะต้องติดตามไปเรื่อยๆจะไปกินในเรือ จะทำงานยังไงแบบไหนอะไร ผมจะละไอ้นี่มาให้ท่านดูจะไลฟ์มาให้ท่านดูนะครับ เพื่อเป็นวิธีการว่าเอ้ยเขาออกทะเลไปยังไงทำอะไรยังไงอย่างเงี้ย นะฮะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้า <coughs> จะทำอะไรไม่ทันทานเดี๋ยวรอติดตามมานะครับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจ ฝากไว้ด้วยนะฮะช่องหนึ่ง กินอร่อยสไตล์ชาวเลนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ